ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาเข้าสวนยางเหมือนเดิมนะครับ มาดูตามดูว่าหลังจากที่ เจอ ความหนาวเย็นนะครับมาเยือน สวนยางนะครับทำให้น้ำยาง ที่เคยออกปกตินะครับก็ ลดน้อยหรือ บางต้นออกน้อยมากนะครับฉะนั้น มาดูว่าคลิปที่แล้วที่บ่าวโรจน์ทำไป สาเหตุ ที่บ่าวโรจน์เคยเจอมาจากอากาศหนาวแล้วทำให้ยางน่ะ มันฝ่อนะครับมันไม่ออกมันไม่ รีดตัวเองขึ้นมา ออกปกตินะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือน็อกอากาศนั่นแหละครับ มาตามดูวันนี้ครับว่า จะเป็นจริงอย่างที่บ่าวโรจน์สันนิษฐานหรือไม่นะครับเพราะว่าหลายๆคนในบริเวณแถวนี้นะครับ โดยเฉพาะนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่เป็นชาวสวนยางมือใหม่นะครับ ที่สอบถามมาทางบ่าวโรจน์ว่า ของบ่าวโรจน์เป็นไหมนะครับก็ต้องตอบ ไป ตามความที่ตัวเองเคยประสบมานะครับว่าเป็นครับ ก็เพื่อนๆจะได้สบายใจนะครับว่าไม่ได้เป็นที่ต้นยางหมดน้ำยางอย่างที่หลายๆคนพูดนะครับ หลายๆคนก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรตามปกติแต่ทำไมน้ำยางไม่ออกนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ก็พะวงนะครับ ฉะนั้น อย่าเพิ่ง ท้อใจอย่าเพิ่งเขวนะครับจริงๆแล้วอากาศมีส่วนไหมวันนี้จะ เอามาให้ดูนะครับ เพราะบ่าวโรจน์กรีดเมื่อเย็นที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะครับ 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาหยอดกรดเดี๋ยวตามไปดูว่า ปริมาณน้ำยางที่ ตอนนี้อุณหภูมิไม่ได้หนาวเย็นแล้วนะครับ ก็คือเย็นอยู่แต่ว่าก็ไม่ถึงกับ10 องศา 11 องศาหรือ 13 องศาอย่างที่เคยเจอมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว วันนี้อากาศวอร์มขึ้นนะครับอุ่นขึ้น อยู่ที่ตอนนี้เดี๋ยวนะ สำหรับตอนนี้นะครับอยู่ที่ 7:30 น.นะครับ 7:30 7 โมงเช้านะครับ รถจะมาหยอดกรด ก็ จะมาให้ดูว่าน้ำยาง ออกดีไหมเพราะตอนนี้อากาศไม่ได้เย็นอย่างเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ อากาศกำลังดีครับ อยู่ที่ 18-19 องศานะครับตอน 7:30 น.นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่า น้ำยางที่ได้อันนี้มีดที่ 4 แล้วนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับมาดูกันครับ อันนี้จะให้ดูต้นที่ออกดีก่อนนะครับ ปกติต้นนี้นั้นจะได้3ถ้วยนะครับ3ถ้วยก็คือ6มีดนะครับ2มีด2มีด นะครับแล้วก็อีก2มีด ดูว่าวันนี้3วันที่แล้วเนี่ยน้ำยางออก แทบไม่ต้องคนกดเลยนะครับ คือออกน้อยมากเดี๋ยววันนี้จะดูว่าน้ำยางจะออกเพิ่มเท่าไหร่อันนี้บ่าวโรจน์ เสียบดูตะกี้นี้ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่มขึ้น ประมาณเกือบ2นิ้วนะครับ ก็คือน้ำยางที่ออก ถือว่าปกตินะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ 2-3 วันนั้น แทบไม่ต้อง คนกดเลยนะครับเพราะว่ามันเย็นจัดมากนะครับฉะนั้น บ่าวโรจน์ถึงบอกไงครับว่าที่เท่าที่บ่าวโรจน์ประสบมาทุกๆปีเนี่ย ในช่วงอากาศที่เย็นเย็นจัดจริงๆเนี่ยยางจะ นอกอากาศหรือยางจะ ฝ่อนะครับไม่ค่อย ดันตัวออกมาตามท่อน้ำยางอะไรอย่างนี้นะครับก็ จะซึมออกมาน้อยๆนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้ออกปกตินะครับวันนี้ก็ถือว่า กลับคืนสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือต้นยางก็ปรับสภาพให้เข้ากับบรรยากาศหนาวเดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับเดี๋ยวจะหาว่า เอาแต่ต้นที่ออกนะครับ เอาต้นที่ออกปกติอีกต้นหนึ่งนะครับก็คือ ไม่ได้ออกมากแต่ว่าก็ต้นนี้ปกติก็6ถ้วยก็จะได้เอ้ยไม่ใช่6มีดก็จะได้ ถ้วยละโลครึ่งนะครับเนี่ยนะเห็นไหม เนี่ย 2-3 วันที่แล้วก็เหมือนกันครับก็คือไม่ค่อยออกเดี๋ยววันนี้นะครับ โอ้โห นี่นะครับ วันนี้นะครับ ยางก็ข้นดีมากนะครับ นี่แหละครับคือ จะให้มาดูว่า จริงๆแล้ว น้ำยาง ที่ ได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นมีดที่4นะครับ มีดที่4อันนี้ต้นที่ออกปกตินะครับ มีดเดียวนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งอยู่ในนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ <coughs> ค นี่มีดเดียวเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ก็3มีดอยู่ในนี้นะครับ3มีดอยู่ในนี้อันนี้มีดที่4ก็ถือว่าเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ นะครับสำหรับ การไหลของยางในช่วงฤดูหนาว ถ้าหนาวจัดจริงๆก็ จะมีผลตรงที่ว่ายางจะไม่ค่อย ออกตัวนะครับก็จะ ออกมาซึมนิดเดียวนะครับ ฉะนั้นก็ <coughs> เป็นการยืนยันได้เลยนะครับว่า อากาศมีผลกับการไหลของน้ำยางนะครับก็เพื่อนๆสมาชิกใหม่ ก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลนะครับเพราะหลายๆท่านก็ให้ความเห็นที่แตกต่างกัน นะครับ บางท่านก็บอกว่าปุ๋ยไม่พอบ้างแล้วก็บางท่านก็บอกว่าหมดน้ำยางแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ เพื่อนที่เป็นสมาชิกใหม่เนี่ย รู้สึกไม่สบายใจนะครับ บ่าวโรจน์บอกเลยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยอากาศมีส่วนมากครับ ฉะนั้นถึงแม้ว่าบ่าวโรจน์จะมีประสบการณ์ในการทำยางไม่มากไม่ถึง20ปีนะครับ แต่อย่างน้อย7ปี 7-8 ปีนี้ก็ ผ่านเรื่องราวพวกนี้มาพอสมควรเหมือนกันนะครับไม่ใช่เก่งนะครับแต่ว่าก็พอที่จะให้คำแนะนำกับเพื่อนๆได้ให้สบายใจได้นะครับสำหรับมือใหม่ แต่สำหรับข้อมูลบางท่านบอกว่าเนี่ยอย่างที่บ่าวโรจน์ลงคลิปไปก็มีคอมเมนต์มาว่า ยางคุณไม่พอปุ๋ยหรือเปล่านะครับ บ่าวโรจน์เรียนอย่างนี้นะครับว่าบ่าวโรจน์ไม่ได้เน้นปุ๋ย เคมีนะครับ บ่าวโรจน์ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปีละ2ครั้ง ปีละครั้ง นะครับแล้วก็เน้นไปที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งก็ใช้มาตลอดระยะเวลา3ปี ก็ไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นน้ำยางไหลดีตลอดครับ แต่ว่าที่บ่าวโรจน์ทำคลิปไปเมื่อคลิปที่แล้วก็คือเรื่องของ การชะลอน้ำยางในช่วงที่หนาวจัด นะครับเป็นเพราะอากาศนั่นเองนะครับ ยืนยันเลยนะครับว่าเป็นเพราะอากาศเพราะตอนนี้ยางของบ่าวโรจน์ไหลกลับมาปกติแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับ